มาแล้วเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์อาตี๋สำเภาทองหลังให้โชค ห้าสิบสี่ งวดติดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานจากที่ศาลาเจ้าสัวสำเภาทองหรืออาตี๋สำเภาทองวัดใหม่สี่หมื่นตำบลสี่หมื่นอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีถึงบรรยากาศภายในวัดว่ามีสาธุชนเริ่มเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนบรรดานักเสี่ยงโชคก็เริ่มที่จะมาหาเลขเด็ดกันภายในอ่างน้ำมนต์ปรากฏน้ำตาเทียนสีแดงเป็นตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด และ เก้า หรือ หก ตัวเลขลอยจับกลุ่มกันโดยมีเลข ห้าแปด หกห้า หนึ่งห้า หกเจ็ด หนึ่งหกห้า ห้าเจ็ดแปด และ แปดศูนย์ ซึ่งเป็นเลขนำโชคในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน